ไปกับว่าอยู่ <laughs> เฮ้ ได้เลย เพิ่นให้เวลาหอดจักทุ่มจักตีเนี่ย จากนี้ไปจนสอดแจ้งขอขอเราผู้เดียวได้ปะ นางรองกูอยู่ทางลาวเจ้าอยากกินผู้เดียวได้ปะนะ ไปกระทามาสามเดือนแล้วก็บ่ทันได้ร้องผู้เดียวพะนะ เพิ่นก็ได้มาเจ้าเย้าเปรียบข่อยหลายพะนะน้องผู้อยู่ทางล่างว่า คนครูใหญ่ พี่ยังกูป่วยไหม เฮ้ ครับ บอกเฮ้ บอกว่ามันทำเมื่อไหม โอ้ยสามเดือนผมว่าท่านได้ลองจักเทียให้คอยลองคักๆได้เถอะ แน่แน่แน่อ่ะ ครับเอาเอาเป็นเอาเอาเป็นหลีกทางให้เธอเลย เอออ่ะมาเข้าสู่หลีกทางให้เธอตีไปก่อนขลองให้ฟังมาสู่เพลงแล้วมันสิบไดมายีปีนานั่นแม่น โอ้ยเอาผ่านเฮดซีออกมาเนี่ย ลาคา ไปดี โอ้ยมีนาง ไป ซาเด้ออายบ่ว่าคำเอ่ย ไป เป็นสีพันยา ผู้เพิ่นรู้ไว้กว่าอายโอ้ยคงให้ดอกกำ ถึงหากเธอทอฟ้า น้องทอฟ้า กะหูอยู่มันเป็นกรรม บ่ได้ทำบุญมา ร่วมกันกับน้อง อย่าได้มองใจเศร้า แต่งกับเขาอย่าว่าอุ่น ให้ตอบบุญแทนคุณ พ่อแม่หนุนให้เจ้า อย่าลืมเข้าเผาสกุล ถึงพี่ชายว่าอุ่น น้องว่าอุ่น บ่เคียงคุณบ่เสียใจ ขออี กทาง ให้เธอไป อย่าห่วงใย น้องอาย อย่าห่วงใย น้องอายน้อง อาย โอ้ หลีกหนทางไม่มีทางเส้นทางคงดี เกิดชาตินี้บุญพี่ไม่มีพอ พี่น้องจ๋า อย่ารอ ให้เธอรอ หากมีเศรษฐีมาขอ แต่งเถิดน้องไม่ต้องรอพี่ชาย ให้แต่ง คนรวยรวย คนสวยคงไม่ขัดสน แต่งกับคนจนจน หน้ามนอาจทนไม่ไหว ถึงจะรักเธอเท่าฟ้า บูชา มองเพียงใด แต่ต้องยอมทำใจ ต้องสุขสดใสชั่วการ น้องจ๋าอย่าจำอดีตอย่าเก็บมาคิดถือว่าเป็นกรรม คิดว่าพี่ตายไป บุญทำไว้ไม่คู่ควรกัน พรหมลิขิตกีดกันสะไปภาวะคู่ควรคนรวย ช่วยใหญ่ที่เขาใจสบายช่วยใหญ่ที่เขาใจสบายเหมือนกันแก่คนนี้แผ่นทองพอเนื้ออาเพิ่งสอสีน้องไอ้แฟนพี่ คนสวยงามอย่ามาอะไรนะพี่คนสวยงามอย่ามาอะไรนะพี่เมื่อมาได้ใส่ทุกคนดีกว่าน้องพนักงานอยู่ด้วยกันบอกมีความสำคัญ ร้องไห้อยู่วันนี้อากาศวันนี้เรามีน้องกันอย่าให้เขารู้ประวัติเมื่อเปิดจังหวัดหามีปัญหากูทำงานที่เจ้าสาวเจ้าเอาสู่ที่เมืองนาสุขีทั้งน้ำตายอมตัดปัญหาไม่มาขวาง ทาง ยังไม่ก็เสียใจกับคุณยังไม่ก็เสียใจกับคุณให้เมียแค่เพียงบาท ขอให้น้องของพี่ไม่บาดใจเมื่อคนบาด ไปสละอาบันยาของเพิ่นไปสละอาบันยาของเพิ่นจงสุขจะเพิ่นจงสุขจะเพิ่นให้เกินสยองขอให้น้องของพี่สงสัยของพี่แน่เมื่อไหร่เอา อย่าห่วงเด้โอ้ยเด้ นอนน้ำอาย นอนน้ำอายโอ้ย โอ้ พ่อละมั่งเอื่อย การ การในร้องจากนี่ไปจนสอดแจ้งว่าเบิดอีหลีหรอเพ่ง เพอสิบ่ได้เล่นน้ำ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับขอบคุณทีมงานอาจารย์นักดนตรีสุภูสุคน ขอบคุณน้องนางหางเครื่องได้อีหลาเด้อ สุภูสุคนนะครับขอบคุณเวทีอันสูงเกียรติแห่งนี้และก็ ขอบพระคุณไปยังคณะเจ้าภาพ ทุกทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่ณรงค์นะครับและก็พี่สาวนะครับครอบครัวของเพิ่นครับ นะครับมิตรภาพลาบก้อยสุขุสุคน ครับผม <laughs> เอาอีกจักเพลงนะเสียกินก้อยฟรีจานหนึ่งพอนะ <laughs> อ่ะร้องเพลงเร็วมาหลายแล้วเอาเพลงสายจากเพลงนะจ๊ะ ยังวะซอยงานอยู่ร้านเหล้าบ่ เอาบ่ บ่ใช่คอยร้องหลายร้องอีกเพลงเดียวบ่ มันสิหลายโพด เออ ช่วยงานที่ร้านเหล้าครับพี่น้อง อายทินมาทางจอดรถไถนาไว้ข้างคันแท้เมื่อหูข่าวจากอีแม่ว่ามีเท่าแก่ขอเจ้าแต่งดอง ที่ว่าฟ้าแลบแต่งงานกันแบบว่าได้แจกซองอายพ่ออยากออกก้อนห้องเฝ้าแลนมาซองเบิ่งน้องหลัง แต่ง จาก มานานอายแลนเหมือนกันยังบ่ทันใจ แนมเห็นรถจอดใส่ได้คันหน่อยคันใหญ่หน้าบ้านคำแพง แฟนเราถืออายบังเสาไฟจอเบิ่งแล้วเบิ่งแน่ บอกว่าไปซอยงานแงรักเจ๊แดงเป็นแหล่งพา เบียร์สามขวดร้อยนั่งจิบคอยฟังเพลงฝันฐานะเคยเป็นแฟนกันส่งเจ้าโดยการเดินทางไกล มืออายเตรียมตัวบอกลาไปจูบแขนเจ้า ฝ่ายเบียร์หมดสดเอาตบท้ายยกแก้วอวยชัยส่งท้ายแฟนเก่าสุขเธอสองเจ้าจบแล้วหาเขาที่ฝากโล กอดให้กลับไปไทยนาฝากเจ๊แดงอาถ้าเห็นหน้าสาวบอกว่าบักอายอดีตหวานใจโยนยกตรงขาวจอบลอยเอ็นซอยงานเจ้าอยู่ที่ร้านเรา ก่อนเมา ลา ลา เบียร์สามขวดร้อยนั่งจิบคอยฟังเพลงฝันฐานะเคยเป็นแฟนกันส่งเจ้าโดยการเดินทางไกล มือไอเตรียมตัวบอกลาไปโชมแขนเจ้า ฝ่ายเบียร์หมดสดเอาตบท้ายยกแก้วอวยชัยส่งท้ายแฟนเก่าสุขเถิดสองเจ้าจบแล้วฮักเขาที่ฝากรอมาก่อนอายกลับไปไทยนาฝากเจ๊แดงอาถ้าเห็นหน้าสาว บอกว่าบักอายอดีตหวานใจโยนยกธงขาวจอบลอยเอ็นซอยงานเจ้าอยู่ที่ร้านเราก่อนเมา ลา นา ฝากข่าวฝากข่าวฝากข่าวไปหาพี่น้องนะครับแฟนเพลงแฟนหมอลำสู้ผู้สู้คน น้องนุงอาย ฮักอ้ายซ้ายสุขุสุคนเด้อ ตั้งคนคุยใหญ่ครับผม ลูกแพรอุไรพรพร้อมทั้งคุณไหมไทยหัวใจศิลป์นะครับ สิร้องเพลงคู่กันอีกเทื่อหนึ่ง นะครับพี่น้อง ถ้าฟังข่าวข้าวกันแล้วกัน นะครับในตำนานของสองดาวรุ่งลูกแพรไหมไทยนะครับผมเชื่อมั่นว่ามีตรักแฟนเพลงแฟนหมอลำกะคงสิอยากเบิ่งอยากชมนะครับผมกำลังปรึกษาหารืออยู่กับคุณไหมไทยนะครับว่าสิเฮ็ดคอนเสิร์ตอีกจักรอบหนึ่งสองดาวรุ่งลูกแพรไหมไทยร้องคู่กัน <laughs> เอาให้ให้มูเจ้าแล้วมูเจ้าเรียนเดี๋ยวอ่ะครับครับ เอาเอาเล่นคีย์ซีไมเนอร์ผมแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมผมสิล่ำใหญ่ก่อนให้เจ้าภาพนะครับจักก่อนหนึ่งเด้อครับเด้อนะครับล่ำทำนองขอนแก่นนะครับ นะครับปิดเบรกในช่วงนี้แล้วกัน สบายดีเด้อพี่น้อง ท้องถิ่นดินสยามผู้มีจิตใจงาม หมู่ฝูง ป่า เป็นจังได ธุรกิจการค้า การทำมาหากิน ขายลูกชิ้นและผัดหมี่ ขายก๋วยเตี๋ยวข้าวจีโลตีไข่ยัดใส่แม่นพอใด บ่กำไร ขอบคุณเด้อ แฟนทั้งไก่และไก่หน่อยใหญ่ไทยอีสานผมลูกแพรอุไรพร ส่งเสียงหวานลอยมา ฝากข้าวหาไปตามคืน เป็นลำยาวลำพื้นทำนองลาวเจ้าทางลองบอนได้ลำบ่ปองวาดบ่คองบ่เอื้อนบิเบือนบ้างวางบ่คือ ทั้งคณะหมอลำบ่ได้ลำสืบมือเป็นนาทีการงานจิตวิญญาณมีความสุขมวลสนุกบ่เสแสง หาลังเทีย ละเมิดขึ้นจนแจ้งเอาจนขี่ตะเวนแดงคนไหลหน่อยบ่ได้ว่า ละไม่สมคุณค่ามวลศรัทธาพี่น้องพากันยอง ให้ สาลือแน่เด้อแฟน โอ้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  โอ้ยศรัทธา ธรรม ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการร่วมแรงใจสู้ผู้สุคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับวันนี้ขอบคุณไปยังทีมงานเครื่องเสียงอีกครั้งหนึ่งเด้อนะครับปูปิดทองดวงงามนะครับลูกแพร อุไรพรนะครับพักยกพักเบรกนะครับพอกับการแสดงของทีมงานในช่วงต่อไป ผลงานเพลงใดที่ติดค้างไว้เด้ออยากลองให้ฟังอยู่เป็นคิวต่อไปกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อคันลองเทียเดียวมันสิบ่ได้มาอีก ให้ผมได้มาอีกบางสิบเทียเด้อครับ <laughs> นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ